เนื่องจากเหตุการณ์ภัยพิบัติแผ่นดินไหว ที่มีศูนย์กลางอยู่ในเมืองสกาย เมืองมันดาเลย์ ประเทศเมียนมา ทำให้พระสงฆ์ สามเณร แม่ชี ตลอดจนประชาชนคนทั่วไป ต้องสูญเสียทั้งชีวิต อวัยวะ และทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้จึงตั้งใจจะช่วยเหลือพระสงฆ์สามเณร แม่ชีที่นี่ ได้ประสานกับทางวัดของหลวงพ่อศรีตะกู ซึ่งดูแลในเขาสกายอยู่ จะส่งจตุปัจจัยไปเปิดโรงทานให้พระสงฆ์สามเณร แม่ชี และชาวบ้านที่อยู่โดยรอบประมาณ สามถึงห้าร้อย รูปคน ได้บริโภคอาหารจากโรงทานเพื่อประคองชีวิต และจะส่งจตุปัจจัยไปบูรณะวัดของหลวงพ่อพระมหาไมมุนี พระซึ่งเป็นศูนย์กลางกำลังใจของชาวมันดาเล ชาวสกาย และชาวเมียนมาทั่วประเทศ อีกทั้งยังจะช่วยเยียวยาต่อขาเทียมให้กับพระสงฆ์สามเณรแม่ชีที่ประสบภัยด้วย ถ้าท่านใดประสงค์จะร่วมบุญนี้ด้วยกัน ก็สามารถจะร่วมบุญมาที่บัญชีมูลนิธิพระธรรมวิทยากรไทยในแดนพุทธภูมิ เพื่องานสาธารณกุศล ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน